ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเศียรเกล้า ขอโอกาสพระเถรานุเถระ สามเณรเจริญพรมายังญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ให้ทุกคนเอามือลง นั่ง ภาวนา นึกพุทโธนึกพุทโธตามแนวทางของ องค์หลวงพ่อ ทำใจให้สบาย นั่งอากาศเย็นๆเหมือนเรานั่งอยู่บนปุยนุ่น ละวางสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ไม่นึกถึงสิ่งไปในอนาคต อยู่กับปัจจุบัน นึกพุทโธสบาย ในโลกนี้ เมื่อทุกคน เกิด ภัยเกิดความกลัว จึงเกิดศาสนาขึ้น เป็นที่พึ่ง ศาสนาโดยทั่วไปแล้วจะประกอบด้วยหนึ่ง มีนักบวช สอง มีเสนาสนะ สาม มีคัมภีร์คำสอน แล้วก็สี่มีพิธีกรรม เราบอก ทีละอันเนาะ นักบวชก็คือ คนที่ปฏิบัติตามพระศาสดา พระศาสดาก็คือครูผู้สอน ครูผู้สอนของเราก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กว่าที่พระองค์จะสอนเราได้ ต้องใช้เวลา ในการสั่งสมบารมี อย่างน้อยก็คือ4อสงไขยกับ100,000 กัป 100,000 มหากัป แล้วก็กว่าที่จะเป็น พระพุทธเจ้าตอนเป็นเจ้าชายก็ต้องบำเพ็ญทุกขกิริยา ถึง6 ปี พูดง่ายๆก็คือว่า ธรรมะที่พระพุทธองค์เลือกเฟ้นและนำมา ให้เราท่านจนถึงทุกวันนี้ เป็นธรรมะที่เราไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปค้นคว้า คือว่ามันสำเร็จรูปมาแล้วแบบนี้ดีแบบนี้ ไม่ดีแบบนี้สมควรทำแบบนี้ไม่สมควรทำพระพุทธองค์บัญญัติไปหมดแล้ว ถ้าผู้ฉลาดผู้เป็นบัณฑิต เห็นปุ๊บ คิดว่าดี ก็ลองทำตามลองทดลองทำดูก่อนก็ได้ ถ้ามันดีเราก็ทำต่อไป แล้วว่าไอ้สิ่งที่เราทำไว้แล้วก่อนหน้าที่พระพุทธองค์หรือไม่ได้คำสอนว่ามันดีแล้วคิดดูว่ามันเป็นยังไง เราก็ทำสิ่งนั้นๆไป ต่อมาก็คือ เสนาสนะ เพราะว่าเราจะต้องมีที่มุงที่บัง ที่ประกอบพิธีกรรมก็เช่น โบสถ์ศาลา เจดีย์เป็นที่ระลึก อันนี้ก็ถือว่า ให้ทุกคนช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อย บำรุงสร้างสมขึ้นมา เพราะว่าไม่ว่าโบสถ์หลังใหญ่ๆเจดีย์หลังใหญ่ๆ โดยปกติแล้วเจ้าภาพคนคนเดียวน่ะ อาจจะมีคนทำได้แต่ว่าโดย หลักการแล้วเขาไม่ให้ทำคนเดียว เขาให้ช่วยกันทำยิ่งเราบอกคนนู้นบอกคนนี้ อันนี้เป็นการเสริมสร้างบุญบารมีเสริมสร้างบริวาร ต่อไปก็คือคำสั่งคำสอนหลักธรรมธรรมะ สอน ถึงอะไรถึงอริยสัจสี่ ถึงมรรคมีองค์แปด อะไรต่างๆนี้ซึ่งมันมากมายมากเลยในปัจจุบัน แต่ขอให้เราเลือกเฟ้นสักอย่างใดอย่างหนึ่ง มาทำลงในปัจจุบันก็พอ เช่นอย่างนี้นะ มีคนมาพูดแบบไม่เราไม่พอใจเราเลือกเฟ้นทันทีเลย เราแผ่เมตตาไป ไม่โกรธนี่ ของจริงเป็นอย่างนี้ ต่อมาก็คือพิธีกรรม พิธีกรรมนี่เราทำกันทุกวันถือว่าเป็นวัดที่ยอดเยี่ยมวัดหนึ่งเลยว่ามีการทำบุญใส่บาตรเจริญสมาธิภาวนาตลอดเวลาไม่เคยขาด แต่ขอฝากอีกอย่างหนึ่งคือว่าพิธีกรรม คือว่าถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยเพราะว่า ในการที่เราออกจากวัดแล้วเราก็ต้องไปทำพิธีกรรมต่อที่บ้าน ไปเดินจงกรมนั่งสมาธิ หรือว่าสวดมนต์ภาวนา แต่ว่าถ้าแบบไปเดินจงกรมนี่ก็ถ้าคนเห็นเราก็อาจเดินไปเดินมาก็อาจจะงงจะไม่เป็นไรหรอกให้เขางงต่อไป เรามีหน้าที่ทำเราก็ต้องทำของเราไป จะช่วยบริหารร่างกายหลายๆอย่างช่วยในการนั่งสมาธิได้นานๆ ธรรมะนี่แปลกอย่างหนึ่งคือว่า พระพุทธองค์เปรียบเหมือนว่า เป็นทะเล ทะเลยังไงทะเลเนี่ยลาดลงโดยลำดับลึกลงโดยลำดับ คือว่าจะต้องเดินลงไปในทะเลสมมุติอย่างนี้นะก็จะค่อยๆลึกลงไปลึกลงไปเรื่อยๆธรรมะก็เช่นเดียวกัน ต้องค่อยปฏิบัติค่อยสั่งสมไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย ไม่มีใคร เดินก้าวเดียวเข้าไปลง ไปถึงก้นบึ้งสะดือของมหาสมุทรได้ฉันใดธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ฉันนั้น สุดท้ายด้วยอานุภาพ คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ จงดลบันดาลให้ทุกคนทุกท่าน เข้าถึงสวรรค์มรรคผลและนิพพานทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ